สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมวันนี้อยู่เกม Maneater กันนะคะ อันนี้นั่นจะเป็น part ที่สามเนาะ ก็พอดีแม่บ้านเห็นว่าเดี๋ยวเราจะต้องให้ดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเราใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เป็น adult level สิบห้าแล้วอันนี้ดูก่อนดิ เท่ป่ะ แล้วก็ใส่ฟินข้างบนด้วยถ้าสังเกต มี prop ประกอบ ก็อัปเกรดอะไรหลายๆอย่างมาแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ ทีนี้ตอนนี้ quest นะคะ เขาให้ไป ให้กลับมาตรง map แรกแล้วก็เขาจะให้เราไปตีกับ Apex Rosie ซึ่งมันเป็นจระเข้นะคะ ก็เลยแบบ อืมไอเคอีกแล้วเหรอ คู่คู่รักคู่แค้นเก่าของเราเท่านั้น แมตช์นี้เราจะต้องให้ทุกคนได้เห็นแล้วล่ะ ทีนี้ ไอเคเนี่ย เมื่อกี้นะคะแม่บ้านไปสำรวจตรงแถวนี้มา ซึ่งเป็นคนพบว่า อ๋อที่ที่แห่งเนี้ยที่มันมีจระเข้เยอะเพราะว่ามันเคยเป็นฟาร์มจระเข้เก่า ฟาร์ม alligator แหละ ก็เลยแบบอ๋อ แล้วมันร้างไปแล้วไง แล้วนั่นแหละ เอ็นจ้าทำไม alligator เต็มไปหมดเลย โอเคเดี๋ยวขอว่ายน้ำไปก่อนนะ ดึง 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 จริงๆก็ไปสู้มาหลายตัวแล้วนะ อุ้ย
The Bayou Brawl,
โอ้ โหดูหน้ามันสิทุกคน
the American alligator.
Apex Alligator เราเหมือนแบบสู้บอสอะไรเงี้ย มันมาแล้วโอ้โหตัวใหญ่กันนะเนี่ยตัวเท่าเราเลย
A stalking shark is a mysterious ballet governed by unknowable agencies.
แต่เราอัปเกรดมาแล้ว ปีนี้โอ้ยมันจะมันจะฟาดสวน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้จะกัดตัวนะ ต้องมีตัวจุ่นน่ะ โอนโอนโอ้ยตัวมันฟาดหางใส่ หลบทันหลบทัน นี่เนี่ยอีอุ้ย โดนกัดตูด ยุ่งจังเลย หายไปไหนแหละ หายไปไหนแล้ว อุ้ย ทำไมอยู่ดีเมื่อกี้เราก็หมุนได้ โอ้ยเราได้ท่าใหม่มาตอนไหนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยไหนลองอุ้ยไม่โดน <laughs> คืออะไรไง อ๋อหลบข้างอะไรอย่างงี้เนาะ คือหลบเร็วขึ้นปะ เอาไว้หลบสิเนาะ ได้มาตอนไหนแม่บางก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ไอ โอ้ยโดนกันไปคนละที ไอเคขาขาดแล้วนะ ขาหน้ามันขาดแล้วเนี่ย เจ้า alligator อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันจะตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
For decades, Rosie has been a star in Big B's Bayou Buddy stunt show.
โอ้ย ขึ้นมาไฟกันข้างบนเลย
But our shark is far too young to appreciate Rosie's classic brand of celebrity.
เนื้อมันหายไปไหน หมดอ่ะนี่ ทำไมเลือดไม่ค่อยจะเพิ่มเลย สีค่ะเรียบร้อย ขอดู quest ต่อไปแป๊บ เช็คออน โอเคค่ะตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เข้าเนื้อเรื่องหลักคือจะเป็นยังไงต่อ Cruise by the อาร์ จี บี หรอ อาจจะเล่าเรื่องประวัติของคุณลุงให้ฟังละมั้ง
Back aboard the Cajun Queen, family tensions are at an all-time high.
นี่ไง ตาคนเนี้ยเขาเป็นลูกของคุณลุง
What's wrong? Can you catch no reef?
แต่แลดูลูกลุงจะไม่
I can,
ค่อยเอา
but this one's like twenty feet.
ดีด้านนี้เลยนะ
Fifteen.
Whatever.
Can't do it. I'll come out there. I'll do it. The old man with one hand.
ฝึก ฝึกลูกอยู่สินะ
Yeah, well, maybe you shouldn't be mutilating baby sharks.
What you say?
Nothing.
Huh. Boy couldn't catch in a diaper. He telling me how to hunt a shark. Believe that?
คุณลุงบอกว่าจับให้มัน เร็วๆหน่อยก็
I mean,
บอก
I came down here thinking it'd be a good opportunity for some
ตั้งยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยนะ แต่นี่ดูฟีที่เนี่ยลุงบอกแค่สิบ
father-son bonding.
ห้าเอง
But now, I don't know. I might start looking for another summer job.
Not everybody made to be a fisherman.
Hey, not everybody made to be a fisherman. I just hope this whole university thing works out for him, yeah?
ลุงบอก ก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนไม่ได้เกิดมาเป็นนักตกปลา แล้วก็หวังว่าจะ ไปเรียนมหาลัยแล้วจะไอ้นี่นะ เหมือนกับ work อะไรอย่างนี้ มาเอาชีวิตลุงมาให้เราดูกันไหมเนี่ย เพราะเดี๋ยวเราต้องตามไปแก้แค้นใช่ไหม Blood is thicker than water เลือดข้นกว่าน้ำ แล้วแม่เราล่ะ แม่เรากลายเป็นซูชิไปแล้ว โอ้ได้เวลาย้ายที่อีกแล้ว ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ เอาละค่ะตอนนี้ฉลามของแม่บ้านก็เป็นเอ่ออะไรอะเนี่ยเราดาวเรียบร้อยแล้วแล้วทุกคนดูสีสวยป่ะ จะให้ดู ไฮโซมากเลยตอนเนี้ยแม่ชะแม่แม่แม่ฉลามเดี๋ยว แม่บ้านชอบเซตเอ่อ electric นะคะลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองดีอะไรประมาณนี้แล้วก็ให้ดูตอนนี้ยาว ห้าจุดสอง เมตรแล้วนะเพิ่งสังเกตแล้วก็ไอ้ น้องหลาม ก็ตอนนี้ quest เนื้อเรื่องหลักนะคะอุ้ยตัวอะไรทำร้าย ตอนนี้มาออกทะเลอีกอันนึงแล้วนะก็คือข้าม map มาไกลพอสมควรแหละแล้วก็ quest หลักตอนนี้นะคะเขาให้เราไปเจอกับตาลุงพีทจำได้ไหมลุงคนแรกที่เรากัดมือเขาขาดไปนั่นแหละก็เดี๋ยวเราจะได้น่าจะได้ไป fight กับเขาแล้วนะแต่ไม่รู้ผลจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งนี่แหละค่ะไป ลุย ฮัลโหล
That's the one what took my hand, all right. Get yourself ready, boy.
ลุงบอกนั่นมันตัวที่เอามือฉันไปดิ เตรียมตัวให้พร้อมลูกชาย
Now we playing with power.
มาแล้ว
Boy, boy, boy.
ผมมาแล้ว
I've been waiting for you, Shark.
นี่ผมเป็นตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ยมีกรงด้วยอ่ะ
You're working my last nerve, girlie.
อุ้ยยังจะโดนอีก ต้องทำลายกรงก่อนสินะ
Come on.
โอ้ยไอเรือลุงนี่มันแบบครบเครื่องจริง
Need a diver or two.
งำ
I'm about out of patience, Pete.
ลุงจะส่งใครมา
I got an odd feet for some gold.
จะ พังแล้วอีกนิดนึง เราก็โดนไปครึ่งหลอด โอเคโอเค
Send somebody down there.
เติมเติมเติมเลือดก่อน ของง่ำหน่อย นี่ ไอ้ขอกินศพหน่อย องจะพังแล้ว
C'est ça, couillon!
พังเรียบร้อยอ้าว
Need reinforcements!
เป็น Force incoming
Don't drag ass now!
เดี๋ยวมีกองมีกองหนุนมันมี กองหนุน
That there cage cost me three thousand dollars.
มันมีกองหนุนนะทุกคน เปิดพลังชาร์จ นี่กองหนุนเหรอ กองหนุนกองหนุน ก็ไม่โดน
Somebody get down there.
สตันไปสิ เรือพัง
Come on.
กองหนุนลุงกะ มาก
This is just a game we play.
เรือเต็มเรือ
This girl's a crafty monster.
ก็น่าจะไม่ได้ฆ่าลุง ตอนนี้หรอกมั้ง
Settle down
ถ้าฆ่าก็จบเลยนะเนื้อเรื่องไม่ยุ่งกัน
Gonna make a yo out of you.
ปล่อยแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย เรือลุงจะพังละ นี
Y'all working my last nerve, girlie.
่ เทป่ะ <laughs>
Scaly Pete remains resolute.
เอา
Where's she at? I don't know.
ชี ใช้คำว่า ชีแสดงว่า
Big enough to toss another ain't you?
เราเป็นตัวเมียเหรอ กัดลุงขาขาดเลย สงสัยได้ขาอีกข้างอะเนี่ยรอบนี้
Kyle! Get that can! Douse him! Pique
เอาอะไรมาราดเราเนี่ย ฝังจะจุดไฟเผาเรา เอา
We're about to blow! Get the f off!
เรือจะระเบิดแล้ว
Forget it, boss! He's just a boy!
อ้าว สงสัยลูกลุงจะตายแน่เลย
Carl! Carl!
เราว่าอยู่ตรงนู้น พอใจแหละไป ลุงไม่ได้ตาย เอ้ยไม่ใช่ลุง ลูกลุงไม่ได้ตายเพราะว่าเรากิน แต่ตายเพราะโดนระเบิดตูม
What remains of the boat lurches, then slowly sinks to the bottom of the sea.
แต่ไม่เห็นศพอะหนูก็คงไม่รอดหรอก อีโวเป็น elder แล้วหรือเปล่า เป็นยังไง
The shark is now an elder, and thus begins a new battle against systemic age discrimination.
เป็น elder แล้วจ้า โอ้ยห้าจุดสามเมตร นี่ใส่ได้สักทีวะ <laughs> อะไรอ่ะ The target boat cannot move forward อ๋ออย่างนี้ถ้าไปปล่อยสายฟ้าใส่เรือก็คือเรือจะขยับไม่ได้เป็นเวลาสี่วิอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออเจ๋งจริง เหมือนมีแว่นเลยอ่ะ โอ้โห ดูเก๋ขึ้นมาทันทีนี่มันเก๋เพราะว่าใส่ไอ้นี่หรือว่ามันเก๋เองเนี่ย ดูแบบ มันแก่เอง เป็น elder สงสารลุงเหมือนกันเนาะ แต่ก็นะ แต่เราเป็นฉลามฉะนั้นเราต้องไม่เห็นใจมนุษย์ใช่ไหม โอเค ครบเซตแล้ว เอาไปให้ไปทำอะไรต่อ โอ้ ต้องไปตรงนู้นสิเนาะ ไปยังไงล่ะนั่น โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอจบ part สามไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็เท่เนอะ ชอบอะ นี่มันอะไรกันนี่ นี่มันแบบฉลามหลุดโลกไปแล้ว เก๋ป่ะ โอเคค่ะ เอ่อ อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย